บทที่33บาดเจ็บสาหัส นางตบหน้าเขาเบาๆอยู่เหวินเฮาอยู่เหวินเฮา เจ้าอย่ากลัวเขาเลยเขาสลบไปแล้วอ๋องชีเอ่ยอย่างโกรธหยวนชิงหลิงยังคงตบอยู่อยู่เหวินเฮาตื่นลองลืมตาดูสิ นางกุมมือเขาเอาไว้เขย่าเขาเบาๆจากนั้นก็ลงแรงดึงหนักๆลืมตาขึ้นสิ เจ้าผู้หญิงคนนี้ไม่รู้จริงๆว่าเสด็จปู่เรียกให้เจ้ามาทำไมกันอ๋องฉีรีบสาวเท้าเข้ามาคิดจะยื่นมือออกไปดึงตัวหยวนชิงหลิงออกมา แต่กลับเห็นอยู่เหวินเฮาค่อยๆลืมตาขึ้นมา หยวนชิงหลิงผลักอ๋องฉีออกไปเอ่ยขึ้นอย่างขุ่นเคืองท่านถอยไปข้างๆเธออย่ารบกวนข้า อ๋องฉีมองนางอย่างตะลึงทำไมหญิงคนนี้ถึงได้ดุนัก มือทั้งสองข้างของหยวนชิงหลิงอยู่ที่ศีรษะของอยู่เหวินเฮาปากก็พูดว่าอยู่เหวินเฮามองข้าจำได้หรือไม่ว่าข้าคือใคร ภาพข้างหน้าของอยู่เหวินเฮาดูเลือนรางแต่พอได้ยินเสียงก็เอ่ยด้วยน้ำเสียงเบาหวิวแทบไม่ได้ยินว่าหญิงอัปลักษณ์ หยวนชิงหลิงแบบปากหนึ่งทีท่านเป็นใครเกิดเรื่องอะไรขึ้นรู้หรือไม่ ข้าถูกลอบโจมตี สติสัมปชัญญะตื่นตัวดี ดีข้าจะทำการตรวจให้ท่านเดี๋ยวนี้หากรู้สึกเจ็บให้บอกข้า ต้องกำจัดเลือดที่ข้างในสมองและภายในร่างกายหยวนชิงหลิงใช้สองมือค่อยๆเริ่มกดลงไปที่หน้าผาก ค่อยๆเคลื่อนที่ไปบริเวณหัวใจบริเวณปอด ช่วงหน้าอกของอยู่เหวินเฮาเกิดเสียงสะอึกขึ้นร่างกายสั่นเทาแล้วก็เห็นสีหน้าเขาแดงขึ้นเริ่มหายใจลำบากขึ้น หยวนชิงหลิงรีบวิเคราะห์ทันทีมีการบาดเจ็บภายในการไอทำให้เยื่อหุ้มปอดเกิดอากาศ พี่ห้า ท่านอ๋อง ทุกคนที่เห็นอาการของอยู่เหวินเฮาเปลี่ยนเป็นอันตรายขึ้นมาอย่างกระทันหันต่างก็ก้าวเข้ามาตะโกนขึ้นเป็นเสียงเดียวกัน หยวนชิงหลิงได้รีบเดินไปด้านหลังของฉากกั้นเอากล่องยาขึ้นมาเปิดออกเอาเข็มแล้วเดินออกมา ทั้งอย่างท่านช่วยข้ากดเขาไว้ปอดเขามีอากาศอันตรายถึงชีวิตต้องเอาอากาศออกหยวนชิงหลิงพูด อะไรนะทั้งอย่างไม่เข้าใจมองเข็มที่นางถือไว้ในมืออย่างตกตะลึง หยวนชิงหลิงคร้านจะอธิบายดึงมือของเขาไปกดมือทั้งซ้ายขวาของอยู่เหวินเฮาเอาไว้พยายามควบคุมเขาไว้อย่าให้ขยับ ทั้งอย่างไม่ได้เป็นคนไร้ความคิดแต่เห็นความทุกข์ทรมานของอยู่เหวินเฮาแล้วตอนนี้ก็ไม่มีหมอหลวงอยู่ด้วยก็ได้แต่ฟังคำของหยวนชิงหลิงเท่านั้น ที่สุดแล้ว ให้ทุกคนเชื่อฟังที่พระชายาฉู่พูด หยวนชิงหลิงสูดลมหายใจเข้าลึกๆการเจาะปอดเพื่อดูดอากาศนางไม่ได้ทำนายแล้ว นางวางนิ้วลงไป ค่อยๆล็อกตำแหน่งตรงช่องระหว่างซี่โครงซี่ที่สองแทงทะลุลงไปดูดอากาศ โชคดีทุกอย่างราบรื่น ทุกคนต่างตกตะลึงมองเข็มในมือนางที่ค่อยๆเลื่อนลงไปและจากการที่เข็มค่อยๆแทงลงไป อาการของอยู่เหวินเฮาก็ค่อยๆสงบมาก ทุกคนต่างก็วางใจลงได้บ้าง แต่ในใจของหยวนชิงหลิงกลับหนักอึ้ง นี่แสดงว่าเขาบาดเจ็บภายในไม่ใช่น้อยแต่ว่าบาดเจ็บตรงไหนบาดเจ็บมากหรือไม่นางไม่มีทางรู้ได้เลยเป็นแพทย์ปัจจุบันก็จริงแต่ก็ไม่ได้มีประสบการณ์ไม่มากขนาดนั้นการวินิจฉัยส่วนมากจะอาศัยอุปกรณ์ทางการแพทย์เสียมากกว่า ตอนนี้นอกจากเครื่องฟังเสียงหัวใจแล้วนางไม่มีอุปกรณ์อื่นที่ใช้ได้ และสิ่งสำคัญที่ต้องทำในตอนนี้คือการให้เลือดเขาเสียเลือดไปมากอาจถึงแก่ชีวิตได้ นางหลับตานึกอยู่สักพักในกล่องยาต้องมีชุดทดสอบกรุ๊ปเลือดและอุปกรณ์ถ่ายเลือด เมื่อเปิดออกดูปรากฏว่ามีจริงๆนางช่างเป็นคนที่คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นจริงๆแต่ก็ปลอบใจตัวเองนี่คือการควบคุมความคิด ไม่เกี่ยวกับเรื่องอำนาจเหนือธรรมชาติ นางวางกระดาษทดสอบไว้บนโต๊ะทีละชุด จากนั้นก็พูดกับกู้ซืออย่างขึงขังว่าพวกเจ้าทุกคนหยดเลือดลงบนกระดาษทดสอบเขาเสียเลือดไปมากต้องถ่ายเลือดให้เขา กู้ซือไม่เข้าใจอะไรคือการถ่ายเลือด ก็คือเอาเลือดของพวกเจ้าให้เขาใช้ องครักษ์สวีอียกมือขึ้นแค่ตวัดเล็บมือลงไปก็มีเลือดแดงสดไหลออกมาเขาเลื่อนมือไปอยู่ที่ปากของอยู่เหวินเฮาให้เลือดหยดลงไปพูดว่าแม้จะใช้เลือดของข้าน้อยจนหมดตัวก็ไม่เป็นไร หยวนชิงหลิงมองเขาแวบหนึ่งซื่อสัตย์จนน่ายกย่อง แต่ทำอย่างนี้ช่วยเขาไม่ได้แม้จะกลืนเลือดเข้าไปก็จะไปถึงแค่กระเพาะไม่ได้ส่งไปถึงหลอดเลือดและไม่มีทางไหลไปถึงหัวใจรีบห้ามเลือดเธออย่าให้เสียเปล่าเลย สวีอีนิ่งอึ้งมองอยู่เหวินเฮาที่ปากเต็มไปด้วยเลือดสดๆเอ่ยอย่างละอายว่าไม่ใช่เช่นนี้หรือ หยวนชิงหลิงยื่นกระดาษทดสอบออกไปแปะเลือดของสวีอีคนอื่นต่างก็ทำตามที่หยวนชิงหลิงพูดต่างก็หยดเลือดหนึ่งหยดลงไปบนกระดาษทดสอบ จากนั้นหยวนชิงหลิงก็จิ้มที่นิ้วของอยู่เหวินเฮาเพื่อเอาเลือดมาทดสอบ รออยู่สักครู่นางมองไปที่กระดาษทดสอบพูดว่ากู้ซือทางหยาง เลือดของพวกท่านใช้ได้ ทั้งสองคนนี้มีเลือดกรุ๊ปโอแต่อยู่เหวินเฮานั้นเลือดกรุ๊ปเอ กู้ซือกับทางหยางยืนตัวตรงทันทีรอคำสั่งของหยวนชิงหลิง นั่งลงหยวนชิงหลิงเอาถุงและเข็มเจาะเลือดมาเพราะต้องถ่ายเลือดเร่งด่วนไม่มีเวลามาทำอะไรให้ละเอียดรอบคอบขนาดนั้นแล้วขอเพียงพวกเขาไม่มีโรคร้ายไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่กินยา กู้ซือกับทางหยางมองเลือดของตัวเองที่ค่อยๆไหลออกไปตามท่อเล็กๆกลายเป็นถุงสีดำสองใบพวกเขาเงยหน้าขึ้นมองหยวนชิงหลิงแวบหนึ่งเห็นสีหน้าหนักอึ้งของหยวนชิงหลิง พวกเขาก็ไม่กล้าถาม เจาะเลือดได้สองถุงหยวนชิงหลิงเอาไปแขวนที่หน้าเตียงเพื่อจะได้ถ่ายเลือดให้กับอยู่เหวินเฮา จากนั้นก็เอาเครื่องฟังเสียงเสียวหัวใจออกมาฟังว่าอวัยวะภายในของเขาแตกหรือมีอาการเลือดออกภายในหรือไม่มีภาวะเลือดคั่งในปอดเมื่อครู่น่าจะเป็นเพราะมีภาวะเลือดคั่งในปอดจึงทำให้เมื่อมีอาการไอจึงทำให้เกิดอากาศในปอด สายตาของเขาตามติดร่างของหยวนชิงหลิงตอนที่หยวนชิงหลิงก้มหน้าเจาะเลือดที่ปอดของเขาเขาไม่รู้สึกเจ็บเลยด้วยซ้ำเพียงแต่มองเลือดที่ซิบๆอยู่บนหน้าผากของนาง จากนั้นเขาค่อยๆยกมือขึ้นคิดอยากจะเช็ดเลือดที่หน้าผากของนาง มืออันสั่นเทาหยวนชิงหลิงกลับเอ่ยเสียงดุว่าอย่าเคลื่อนไหว เขาพยายามถลึงตาให้นางเสียงดังขนาดนี้จะทำให้เขาตกใจหรืออย่างไร หยวนชิงหลิงรับรู้ถึงความไม่พอใจของเขาพูดว่าท่านกำลังถ่ายเลือดนะ อ๋องชีที่เห็นอาการของอยู่เหวินค่อยๆดีขึ้นคิดว่าเป็นผลจากยาจือจินพูดว่า พี่ห้าข้าจะไปหาพี่รองขอยาจือจินสักเม็ดหนึ่ง กู้ซือพูดว่าท่านอ๋องหมอหลวงบอกว่ายาจือจินจะใช้เยอะไม่ได้ หยวนชิงหลิงรู้ว่าเขากินยาจือจินเข้าไปสรรพคุณของยาจือจินนางเองก็ทดลองแล้วด้วยตนเอง เหตุนี้จึงรู้ดี ฉะนั้นนางมองไปที่อ๋องฉียาจือจินของท่านนับว่าช่วยเขาเอาไว้ได้ชั่วคราว ถ้าไม่เช่นนั้นเขาคงอยู่ไม่ได้จนถึงตอนนี้ แววตาอ๋องฉีดวัดมาอย่างรวดเร็วเขาจะไม่เป็นไรใช่หรือไม่ ไม่รู้หยวนชิงหลิงดึงเข็มออกโยนไปอีกฝั่งยาเม็ดจือจินไม่ใช่ยาเทวดาเพียงแค่ทำให้อาการของเขาหยุดนิ่งไม่ชั่วครู่เขาเสียเลือดไปมากอาการสาหัสอาการบาดเจ็บภายในก็ไม่ชัดเจน ระหว่างที่นางพูดก็มองไปที่อยู่เหวินเฮาเขาได้ค่อยๆหลับตาลงแล้ว พูดเรื่องอาการของผู้ป่วยต่อหน้าผู้ป่วยมันก็โหดร้ายเกินไปหน่อยจริงๆ แต่ว่า นางคิดว่าเขาคงยอมรับได้ ระหว่างการถ่ายเลือดต้องจับตาดูเป็นอย่างดีและต่อมาจะเป็นการทำความสะอาดบาดแผล บาดแผลมากขนาดนี้ลึกขนาดนี้การฆ่าเชื้อเข็มเย็บแผลนั้นเลี่ยงไม่ได้เลย เข็มเย็บแผลขั้นตอนที่แสนจะยุ่งยากและยาวนาน อยู่เหวินเฮาเหมือนตุ๊กตาผ้าที่ผุพังภายใต้สายตาที่จดจ้องของทุกคนมือที่แสนคล่องแคล่วค่อยๆเจ็บทีละจุด อ๋องฉีมองแล้วแทบจะร้องไห้ออกมาช่างน่าอนาถเหลือเกิน ฟ้าสว่างแล้วเพิ่งจะเย็บแผลบนศีรษะเสร็จ กะโหลกไม่มีเลือดออกจุดนี้ทำให้หยวนชิงหลิงพอใจมาก บทที่34ดีขึ้นเล็กน้อย หยวนชิงหลิงยืนขึ้นขยับมือที่แสนปวดเมื่อยสักพักไหล่และต้นคอก็ปวดจนเกือบจะทนไม่ไหวแล้ว นางมองไปแวบหนึ่งคนที่อยู่ตรงนี้ไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นแพทย์ฝึกหัดหรือแม้กระทั่งพยาบาลด้วยซ้ำไม่มีทางที่จะให้คนอื่นมาช่วยงานได้เลย พระชายาหากลำบากจริงๆไม่สู้ไปเชิญแม่นมาชีมาช่วยเถอะ ฝีมือในการปักเย็บของนางไม่เลวเลยสวีอีเอ่ยขึ้นอย่างละอายใจเมื่อครู่ได้แสดงความเขลาออกไปได้แต่หวังว่าครั้งนี้จะสามารถกู้หน้ากลับมาได้บ้าง หากท่านอ๋องเป็นเสื้อตัวหนึ่งแล้วละก็ สามารถเชิญแม่นมาชีมาช่วยได้จริงๆหยวนชิงหลิงเอ่ยขึ้นเรียบๆอ๋องชีทนไม่ไหวแล้วนี่เจ้าทำอะไรกันแน่บาดแผลจะสมานได้เอง ทำไมต้องเย็บแผลด้วย ดูท่าแล้วหญิงคนนี้ก็รู้ศาสตร์การแพทย์อยู่บ้างแต่ไม่ใช่การแพทย์ดั้งเดิมเป็นแพทย์แบบหมอผีอะไรเทือกนั้นกล่องนั้นก็เป็นกล่องของหมอผี หากไม่ใช่คำสั่งของเสด็จปู่เขาคงไม่สามารถมองนางทำอะไรตามใจเช่นนี้แน่ ที่น่าขันที่สุดคือนางบอกว่าเลือดของเขาไม่เหมาะกับพี่ห้าเขากับพี่ห้านั้นเกิดจากบิดาคนเดียวกันสายเลือดเดียวกันทำไมถึงใช้ไม่ได้ หยวนชิงหลิงไม่อยากจะสนใจเขาหมุนตัวไปค่อยๆหมุนลำคอเพื่อผ่อนคลาย อ๋องชิโมโหเกือบกระอักเลือดเหมือนที่ช่วยเอ๋อพูดไว้ไม่มีผิดหยวนชิงหลิงคนนี้เต็มไปด้วยคำหลอกลวงได้ใจจนลืมตัวไม่เห็นคนอื่นอยู่ในสายตา เขายังคงเชื่ออย่างสนิทใจที่พี่ห้าดีขึ้นได้นั้นเพราะยาเม็ดจือจินของเขา แต่ไม่ใช่เพราะหยวนชิงหลิง แต่หยวนชิงหลิงคนนี้ก็เริ่มทำการเย็บแผลอีกแล้ว ระหว่างนั้นอยู่เหวินเฮาตื่นขึ้นมาแต่ว่าไม่ค่อยได้สติเท่าไหร่มองหยวนชิงหลิงอย่างสลึมสลือจากนั้นก็สลบไปอีก เพราะแม้ว่าเขาจะอยู่ในอาการสลบ แต่ร่างกายของเขาก็ยังคงสั่นเบาๆเพราะความเจ็บปวดแต่ว่านางไม่มีทางอื่น เพราะในกล่องยาไม่มียาชาแล้ว นี่ช่างน่าประหลาดใจจริงๆกล่องยาเหมือนจะไม่ค่อยชอบหน้าอยู่เหวินเฮาเมื่อวานนางยังเห็นว่าในกล่องยามียาชาอยู่ขวดหนึ่งแต่เมื่อครู่กลับหาไม่เจอ กล่องยาราวกับมีความคิดเป็นของตัวเองอย่างไรอย่างนั้นรู้สึกอยู่เหวินเฮาหน้าโมโหจึงไม่ให้เขาใช้ยาชา หยวนชิงหลิงพลางเย็บแผลพลางครุ่นคิดบางทีกล่องยาก็คือการตอบสนองของจิตใต้สำนึกของนาง และทุกสิ่งที่ประสบพบเจอในวันนี้ล้วนอยู่ในความฝัน หาความสุขเล็กๆจากความเหนื่อยแต่ไม่เห็นสนุกเลยสักนิดเดียวเพราะท้ายที่สุดแล้วชีวิตคนสำคัญมากที่สุด หลังจากทำแผลเรียบร้อยแล้วก็เป็นเวลาเกือบจะเที่ยงแล้ว ยังคงถ่ายเลือดต่อเนื่องแขวนยาแก้อักเสบท่อสองสายไหลพร้อมกัน ที่สุดก็ถึงเวลาใกล้พลบค่ำสถานการณ์ค่อยๆนิ่งลง แต่ว่าจะมองในแง่ดีก็ไม่ได้เพราะตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าภายในได้รับบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนกลางคืนบาดแผลจะเกิดอาการซ้ำหรือไม่ยังคงเป็นสิ่งที่ไม่อาจคาดเดาได้ หยวนชิงหลิงได้ให้พวกเขาแบ่งกันไปพักผ่อน และนางเองก็ทำเวลารีบกินอาหารแล้วก็ใช้เบาะรองปูกับพื้นนอนตะแคงสักพัก พอใกล้หมดเวลายามโหย่วฉังกงกงก็มาถามอาการทางอย่างรีบปลุกหยวนชิงหลิงตื่น หยวนชิงหลิงลุกขึ้นจากพื้นก็เห็นฉางกงกงเดินเข้ามาแล้ว สายตาของฉางกงกงที่มองนางในครั้งนี้เต็มไปด้วยความสงสารช่วงนี้พระชายาลำบากมากเขาเห็นอยู่ตลอด ท่านอ๋องเป็นอย่างไรบ้างฉางกงกงถามเสียงเบา ดีขึ้นบ้างแล้วแต่ว่าต้องรอดูอาการคืนนี้ไปก่อนจึงจะรู้ได้หยวนชิงหลิงพูดว่าไท่ซ่างหวงเป็นอย่างไรบ้าง อารมณ์เสียฉางกงกงเอ่ยอย่างจนใจไม่มีใครกล่อมให้ท่านเสวยยาได้เลย ฮ่องเต้ก็ไม่สำเร็จบอกว่าขม หยวนชิงหลิงพยักหน้าข้าจะเอายาให้กงกงเอากลับไปรบกวนกงกงช่วยดูแลให้ท่านเสวยยาด้วย ตอนนี้เขาก็ไม่ปิดบังอะไรแล้วไม่ว่าอย่างไรเรื่องที่นางรู้วิชาแพทย์ต้องถูกเปิดเผยแน่นอน อ๋องชีเบิกตากว้างเอ่ยอย่างประหลาดใจเจ้า ให้ยาเสด็จปู่หรือเจ้ารู้วิชาแพทย์จริงหรือ ช้างกงกงมองอ๋องฉีผู้ที่รู้ภายหลังด้วยรอยยิ้มอ่อนไม่อย่างนั้นไท่ซ่างหวงจะไล่นางออกจากวังกลางดึกเพื่อกลับจวนมารักษาท่านอ๋องได้อย่างไร อ๋องชีมองหยวนชิงหลิงครั้งนี้เป็นการวิเคราะห์จากบนลงล่าง เหมือนกับว่าไม่เคยรู้จักนางมาก่อน ช้างกงกงถามหยวนชิงหลิงอีกครั้งไท่ซ่างหวงยังให้ข้าถามพระชายาว่าบาดแผลของท่านดีขึ้นหรือยัง หยวนชิงหลิงถอนหายใจที่สุดก็มีแต่ตาเท่าที่รู้จักห่วงใยคนอื่น ขอบพระทัยในความห่วงใยของไท่ซ่างหวงดีขึ้นมากแล้ว ช้างกงกงยิ้มเช่นนั้นก็ดีไท่ซ่างหวงบอกว่าให้พระชายาพักผ่อนให้ดีร่างกายแข็งแรงเดาว่าหากโดนโบยอีก ร่างกายที่แข็งแรงก็คงจะทนทานได้มากขึ้น หยวนชิงหลิงหลุบตาลงในใจค่อยๆเก็บคำพูดเมื่อครู่คืนเจ้าเฒ่าเจ้าเล่ห์ร้ายจริงๆเขารู้ว่าไท่ซ่างหวงแต่ไหนแต่ไรก็พูดจาเช่นนี้ยิ่งเป็นคนที่เอ็นดูแล้วละก็ หญิงคนนี้อาศัยอะไรก็แค่เฝ้าดูแลคนป่วยอยู่ในวังไม่กี่วันแต่กลับได้รับความใส่ใจจากเสด็จปู่ถึงเพียงนี้ หลังจากช้างกงกงจากไปแล้วอ๋องชีมองหยวนชิงหลิงเอ่ยถามเรียบๆเจ้ากรอกยาเสน่ห์อะไรให้เสด็จปู่กินกันแน่ หยวนชิงหลิงใช้หางตามองเขาสักครู่ไม่อยากสนใจเขา พูดสิทำให้เจ้าถึงไม่มีมารยาทเช่นนี้อ๋องชีโมหมาก หยวนชิงหลิงไม่เลิกคิ้วเลยด้วยซ้ำพูดขึ้นว่ากลับจวนไปซะ หมายความว่าอย่างไรอ๋องชีอึ้งนี่มันเกี่ยวอะไรกับการกลับจวนนี่กำลังพูดเรื่องที่นางไร้มารยาทอยู่นะ ข้าไล่เจ้าไงหยวนชิงหลิงเอ่ยอย่างไม่เกรงใจ เจ้ามีสิทธิ์อะไรอ๋องชีถามอย่างโมโห หยวนชิงหลิงพูดว่าที่นี่เป็นจวนอ๋องฉู่ข้าเป็นพระชายาฉู่สิทธิ์นี้ไง อ๋องชีโมโหถึงที่สุดมือทั้งคู่สะบัดขึ้นฝันไปเถอะว่าข้าจะกลับไปข้าจะอยู่สังเกตเจ้าที่นี่ไม่ให้เจ้าทำอะไรตามใจ ไม่ไปก็หุบปากซะหยวนชิงหลิงถลึงตาให้เขาจากนั้นก็ไปเอาปลอทวัดไข้มาวัดไข้ให้กับหยูเหวินห้าว อ๋องฉีนั่งลงอีกฝั่งอย่างโกรธเคืองสาบานในใจเงียบๆรอให้พี่ห้าดีขึ้นแล้วต้องให้พี่ห้าสั่งสอนผู้หญิงคนนี้ดีๆเสียหน่อยแล้ว เขาไม่ไปหลังจากหยวนชิงหลิงวัดไข้เสร็จก็จากไปอุณหภูมิร่างกายค่อยๆลดลงแล้ว นางสามารถออกไปข้างนอกได้สักพัก นางจะไปเยี่ยมหกเกอเอ๋อ แม่นมาชีเห็นหยวนชิงหลิงมาก็รีบลุกขึ้น อาการของหกเกอเอ๋อดีขึ้นมากแล้วบาดแผลค่อยๆสมานดีขึ้นหยวนชิงหลิงตรวจดูอยู่สักพักเอ่ยอย่างปลอบโยนว่าดีมาก กระจกตาไม่ได้รับบาดเจ็บไม่กระทบการมองเห็น หกเกอเอ๋อคุกเข่าลงกับพื้นบ่าวขอบคุณพระทัยพระชายา ลุกขึ้นเป็นเด็กเป็นเล็กพูดบ่าวอะไรกันหยวนชิงหลิงดึงเขาให้ลุกขึ้น คลึงที่หน้าผากของเขาแล้วยิ้ม หกเกอเอ๋อรู้สึกตกใจที่ถูกเอ็นดูเช่นนี้มองไปยังแม่นมาชีอย่างตื่นเต้นแววตาของแม่นมาชีซับซ้อนมากพระชายาราวกับเปลี่ยนไปเป็นคนละคนทำให้คนไม่อยากจะเชื่อสายตานึกถึงเรื่องที่ตนเคยหักหลังพระชายาแม่นมาชีก็ไม่สบายใจคิดอยากจะขออภัยแต่ก็เกรงว่าการเปลี่ยนแปลงของหยวนชิงหลิงจะเป็นแค่เรื่องชั่วคราวหากตัวเองพูดเรื่องที่ทำผิดออกไปแล้วนางคิดบัญชีกับนางเช่นนั้นวันข้างหน้าก็คงจะลำบากเป็นแน่ หยวนชิงหลิงใช้หกเกอเอ๋อออกไปก่อนนั่งลงถามแม่นมาฉีน้ำจือจินคืออะไร มีผลร้ายต่อร่างกายคนหรือไม่ แววตาของแม่นมาฉีขรึมลงเพิ่งนึกได้ว่านางก็เคยดื่มน้ำจือจิน พระชายาอาเจียนเป็นเลือดหรือไม่แม่นมาฉีถามขึ้น มีอาเจียนเป็นเลือดตอนอยู่ในวังไป3 ครั้งหยวนชิงหลิงตอบ เช่นนั้นนอกจากอาเจียนเป็นเลือดแล้วยังมีที่ไหนรู้สึกไม่สบายหรือไม่แม่นมาฉีรู้สึกกังวลขึ้นมาแล้ว